อืมเชฟเวลาครับ
ลงเพจไม่ปิด
เอ่อ เอ๊ะมีแฮมเบอร์เกอร์กุ้งเปล่าครับ อันไหนนะ
แฮมเบอร์เกอร
กี่บาทครับแฮมเบอร์เกอร์
์ ไม่ใช่แฮมเบอร์เกอร์
นี่เบอร์เกอร์กุ้งอยู่นี่
แฮมเบอร์เกอร์
กี่บาทนะครับลูก
ไม่ใช่ ไม่ใช่แฮมเบอร์เกอร์
อันนั้น roll อันนั้นสลัดโรลกุ้งครับ
นี่แฮมเบอร์เกอร์กู
อืม กี่บาทลูก
นี่สลัดโล
สลัดโรลกุ้ง
เท่าเท่า
ครับ แล้วมีอะไรอีกซูชิเหรอ
ซูชิ
ซูชิกุ้ง อื
นี่
ม
อยู่ไหนนะ
แล้วก็กุ้ง กุ้งเทมปุระอร่อยไหมลูก
นี่
อร่อยไหมครับ ขายยังไงลูก
อร่อย
กี่บาทครับ
ชูซูชิอยู่นี่
อันนั้นสเต็กกุ้งเหรอครับ
ผัดแต่กู
ขายกี่บาทครับ
กุ้งซูชิอยู่ไหนกุ้ง
นี่ไง ซูชิกุ้งอยู่นี่ไงครับ
กุ้งซูชิ
อ่า
ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
กี่บาทครับ คุณแม่ซื้อหน่อยได้ไหม
ของบาทห้าบาทด้วย
ห้าบาท อ่าแม่เอาห้าบาทนะครับ จ่ายตังค์ก่อน อ่า อ่าจะจ่ายเสร็จขอของด้วยครับ โอเค งำงำงำอร่อยจังเลย
ขอ ขอ ของเงินต่อ
ฮะ
หน่อยครับ
ขอเงินทอนเหรอครับ
ใช่
ของเวลาต้องให้เงินทอนแม่หรือเปล่า เวลาเป็นคนขาย
ต้องให้เงินตอนแม่
อ่าแม่เอาเงินทอนแม่ โอเค
เอามาให้หน่อยเอาคืน
อ่าครับ เอาคืนนะครับ <laughs> เออมีผัดกุ้งอ่ะ ผัดกุ้งอะตรงนั้นน่ะ จานเท่าไหร่ครับ
จัง
ตรงเนี้ยครับ
จัง อันนี้
โน่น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  มันเท่าไหร่ครับ
ช่วยกับกุ้งจานนี้
เท่าไหร่ครับลูก
ของบาทเองค่ะห้าบาทด้วย
ห้าบาท โอเคได้ได้ห้าบาท
ขอตัง
โอเค
ตังทอนด้วย
อ๋อ โอเค โอ้ ผัดกุ้งเหรอ อร่อยจังเลยงำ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 
ขอคืน
<laughs> ขอคืน ครับผม
จุ๊บ
อืม ขอซดต้มยำกุ้งหน่อยครับ
จอ
ต้มยำกุ้งครับ ชามเท่าไหร่นะครับ
นี่
อ่า ชามเท่าไหร่ครับ How much?
No much.
How much?
มัดลุมอัน
ไม่ใช่ mushroom กี่บาท How much?
ส องบาท
สองบาทอืม
เออ เออ
อ่าสองบาท
กัน
อุ้ยแซ่บจังเลย
กัน
เผ็ดด้วย โอ้มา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 
กันไกลของเวลาอยู่ไหน
กรรไกรของเวลาอยู่ข้างนอก เอากรรไกรไปทำอะไรครับ